ใช้สบู่ยินดีต้องแต่งตัวแบบไหนคะแม่
แก้ผ้าค่ะลูกค้า อันนี้นะคะเป็นสบู่รุ่นล่าสุดของมาดามฟิน สบู่ยินดีอันนี้ที่ลูกค้าถูแล้วก็ดมแล้วก็เวลาอาบน้ำลูกค้าจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกำลังแบบนอนคว่ำหน้าให้มีคนนวดอยู่ในสปาหรูนะคะกล้าพูดเลยอันนี้นะคะวันไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันกำลังจะหมดแรงแล้วฉันกำลังจะโดนเตียงแล้วก็โดนข่าวร้ายใน Facebook ในโทรศัพท์ดูดฉันวิญญาณฉันไปแล้วแล้วกลิ่นที่แนะนำให้ใช้สีเขียวคือดีมากขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ส่วนสีชมพูจะบอกว่ากลิ่นนี้รู้สึกเหมือนแบบกำลังเดินเล่นอยู่ใต้ต้นดอกซากุระอันนี้ก็กลิ่นหอมมากบำรุงผิวด้วยมีน้ำนมด้วยโปรนี้สองก้อนนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทพิมพ์ ดี หนึ่ง นะคะสี่ก้อนสามร้อยแปดสิบพิมพ์ ดี สอง นะคะหกก้อนสี่ร้อยเก้าสิบบาทพิมพ์ ดี สาม